เล่นแค่นี้เอง ใส่หูฟังก่อน อะไรโฆษณาอะไร
Compassion makes you weak, and only reason is the cure.
ยังไม่ทันดูเลย นี่ว่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลงไหนดีเนาะ ลงนี่แล้วกัน
Human frailty always falls fast.
เลยเลยเลย มีคนลง เหมือนจะยังไม่มีตอนนี้ ก็บ้าแหละ ลืมดูแมป ใกล้นี่ อ๋อ เขายิงหัวกันยังไงเนาะ หายไปไหนวะ เอ้ยไม่เห็นจริง เสียงอยู่ใกล้นะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหน เอ้า นี่อยู่ในบ้านเดียวกันแต่หากันไม่เจอ ไปที่อื่นทำไมอันนี้มันดูลอยๆ เอ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Double kill.
มีอีกตัวหนึ่งอะ ไหน เขาที่ซ้าย ไหนวะ ไม่หายไป เปลี่ยนมาเจอตัวอื่นแทน ยิงก็ไม่โดนด้วยนะ อยู่นู่นแหละน้อง
Triple kill.
เฮ้ย ใส่ไปเถอะ ไม่เอาละ อืม อืม มีคนนี่ ฉันจะต้องไปฝึกยิงหัวก่อนเนาะ เจอคนอื่นแทนก็เอาแล้วกัน พอดีรู้ว่ามันแปลกๆ
Quadra kill.
เฉย
Dominating.
เฮ้ย แต่ล้างเรามันก็อยู่แค่นี้เองอะ อืม ขึ้นไปข้างบนดีกว่า อืม อืมอืมใช้ให้เต็มเลย เอ้ย ฟาร์มาสไม่ได้เล่นนาน ขอเล่นหน่อย อืม มีคนมี ขึ้นไปข้างบนอีก ฉันว่าจะเอาปืน อันนี้ออกดีกว่า แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีคนจริงตอนไหน เพราะฉันน่าจะตายอยู่ดี ฟาร์มไปเรื่อยๆนี่แหละ อันนี้อะไร อันนี้แล้วกัน โอ้ย ไม่เจอคน อยากเจอคน วงเล็บบอท เอ้ย นั่นไง ไม่ทันอะ พี่กำลังไปน้อง อันนั้นอะไรอะ อืม หายไปไหนแล้ววะ เอ๊ะ เขายิงไปแล้วมา แล้วเราเข้าไปแจม ไม่ใช่ตัวเดิมที่เราเจอใช่ไหมเนี่ย
Unstoppable!
ไป อืม มีฝั่งนั้น อืม อยู่ใกล้ๆอะ
Rampage!
ข้างในขี้เกียจไปเอา อุ๊ย เปลี่ยนใจแล้วไม่ดี เราชอบแจม อัพให้หมด อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
Killing spree!
เฮ้ย อืม อืม
Killing spree!
ฝั่งนี้ อ่ะ อืมอืม
Killing spree!
ไม่ต้องถึงอีก เรามาเดินมาข้างหน้าดีกว่า อ้าว ทันไหม
Killing spree!
มันจะมีตรงนี้ด้วย ไปไปไหน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ไม่ตาย เอาใหม่ ใช่ปะ หรือมันคิดว่าจะตาฝาด
Killing spree!
อุ้ย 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 อยู่ตรงนี้
Killing spree!
เฉย
Killing spree!
กระสุนจะหมด อืม ฉันหาตัวข้างบนดีกว่า อ่า
Killing spree!
ที่เหลืออยู่ไหนอ่ะ
Killing spree.
จบเฉย เก้านาที อืม ซิลเวอร์สองแล้ว
All defective subjects neutralized.